เพื่อนๆครับปัญหาโลกแตกของคนที่ใช้รถก็คือเรื่องอะไหล่และแน่นอนอะไหล่คุณภาพปัญหาอะไหล่แล้วก็การรับประกันของอะไหล่ เป็นปัญหาวันนี้ผมเอากูรูและเป็นผู้รู้และก็เป็นคนจำหน่ายอะไหล่เนี่ยมาหลายสิบปีแล้วเพราะฉะนั้นมาดูกับเขาว่าวันนี้เขาเอาอะไรมานำเสนอแน่นอนรับประกันกับคนนี้เลยเฮียอ้ำหรืออ้ำซีแอลอะไหล่ยนต์สวัสดีครับอ้ำ
สวัสดีครับพี่บีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผมอ้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี แอล อะไหล่ยนต์นะครับ
คนนี้ดังว่ะพี่ในตอนนี้เพราะอะไรคนเขารู้จักกันหมดในเรื่องวงการอะไหล่ <laughs> กี่ปีแล้วอ้ำ
โอ้ผมถ่ายเทปแรกของพี่เรสทัชใช่ไหม
สปีดเลทัส
สปีดเรสทัชตอนนั้นเป็นสิบปีแล้วอ่ะ
แต่จริงๆแล้วทำอะไรมากี่ปี นิดหนึ่งขอนิดหนึ่ง
ผมทำตั้งแต่ปีสามแปดแต่มันเป็นอะไรเก่านะทีแรกเป็นอะไรเก่าก่อน
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้เอาอะไรมานำเสนอ
อ่ะชุดติดตั้งพวงมาลัย power นะครับอันนี้ก็คือว่ารถที่ออกมาจากห้างทีแรกอะรถไมตี้บิ๊กเอ็มมังกรไซโคนอะ
รุ่นเก่าทั้งหลาย
รุ่นเก่าทั้งหลายส่วนใหญ่คนเขาจะออกมาไม่มีพวงมาลัย power แล้วมันหนักนะครับ
ครับ
ก็มาติดตั้งข้างนอกได้ชุดหนึ่งเราจะขายอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครบเซตเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงตอนนั้นถ้ามี power เพิ่มสองหมื่นนะ
ถูกอ๋อออกจากห้างใช่ไหม
ใช่ใช่
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ใช่ถูกต้องสมมติว่าตัวละ
โอ้โห
สองแสน เป็น สองแสนสี่
เพิ่ม
ออกมาติดข้างนอกดีกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ค่าช่างเต็มที่ก็ หนึ่งพันห้าร้อย
นี่คือครบชุดเลยป่ะ
ครบชุดเลยก็มีกระปุกมีตัวปั่นมีกระป๋องมีน้ำมันมีสายพานมีสาย
อืม
power มีน็อตอะไรให้ครบเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมียันมีน้ำมันเลย
มีน้ำมันให้ด้วยนะครบเซตเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย บาทอันนี้ที่มาโชว์นี่คือ Big M
Okay.
ที ดี ยี่สิบห้าถ้ายี่สิบเจ็ด
อืมอืม
ไอตัวนี้รูมันจะใหญ่กว่าแต่แจ้งมาก็มี
อ่ะ ฝาแดง
ฟันฟันเทียอ่าฟันเทีย ทีดี
ฝาแดง
ยี่สิบเจ็ด บี ดี ไอ นะ ที ดี ยี่สิบห้า
อืมอืม
ชุด เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้ Mighty X
อืม
Tiger เครื่อง สอง แอล นะ
สอง L
อ่า สอง แอล
ได้กี่มีถึงกี่ L
ก็ Tiger มันจะมันจะจบที่ สอง แอล
อ่าฮะ
อ่า สอง แอล ห้า แอล
ห้า L
อ่า สอง แอล สาม แอล ห้า แอล
อ่ามีสามมีสาม
นะครับ
L
นะครับแล้วก็ที่ไม่ได้มาโชว์ก็จะมี
อ่า
ที เอฟ อาร์ ก็ชุดละ เจ็ดพัน ไซโคนสตาร์ด้าก็ชุดละ แปดพัน
ไอ้พวกปั๊มสายทั้งหลายนะพูดถึง
ถูกต้องตระกูลปั๊มสายรถตู้รถ
ประมาณเออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทปต่อไปเราจะมีพวก rack พวกอะไรมารีวิวให้
เอามาครบเลย
อ่ามีมีพวก rack เพราะรุ่นรถรุ่นใหม่ๆพวก D-Max Vigo มันจะเป็น rack ละ
ถ้าคนปั๊มเสียถ้าอย่างนี้ซื้อทั้งชุดถูกกว่าซ่อม
ไม่ต้อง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 
ถูกกว่าซ่อมเลยเดียว
คือสมมุติว่าเสียกระปุกก็ซื้อแต่กระปุกไป สี่พันห้าร้อย ถูกไหม
เอามีขายด้วย
มีขายแยกตัวปั่นเนี่ยพันแปดร้อย
Okay.
สมมุติอ่ะอันนี้คือกรณีรถออกมาเป็น power ไม่มีพวงมาลัย
อ่าอ่าอ่า
power ก็ซื้อยกเซตไปเลยเจ็ดพันห้าร้อย
อ่าครับ อ่าฮะอ่าฮะ
สมมุติคุณใช้ไปประมาณสิบปี
อ่าฮะ
แล้วเกิดตัวปั่นเสียมันรั่วขึ้นมา
ไม่ต้องซ่อมไม่ต้อง
ไม่ต้องซ่อม
เพื่อนๆฟังนะครับ
พันแปดนะครับ
ไอ้ปั๊มพวกนี้ห้ามซ่อม
มันซ่อมแล้วมันไม่รอด
พอซ่อม มันไม่รอด
ครับ
คือยังไงก็
ซื้อใหม่ไปเลยกระปุกอ่ากระปุก
ยังไงก็รั่ว
สี่พันห้าร้อย อย่างไมตี้มันจะแพงหน่อยเพราะลูกมันใหญ่ ห้าพัน อย่างพวก ที เอฟ อาร์ ก็ สี่พันห้าร้อย พวกไซโคนสตาร์ด้าก็ประมาณนี้
แสดงว่านี่คือครบชุดเลย
อันนี้คือราคาครบชุดคือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็คือไปติดตั้งได้เลย นะครับ
ช่างที่ไหนก็ติดตั้งได้
รับประกันให้หกเดือนด้วย
เฮ้ย
เทปต่อไปเนี่ยจะพูดให้เลยว่ารับประกันทุกชิ้นหกเดือน
อ้ำพี่คุยนะนี่ออกทีวีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดประเทศทั่วโลกททบห้า
ครับ ครับ
บอกรับประกันหกเดือน
ครับ
จริงนะ
หกเดือนครับแน่นอนครับสิบปีแล้ว
เห็นบอกเวลาคนเขาไปซื้อพี่เคยไปสังเกตพง power กล่องแดง
ก็อย่างนี้กล่องแดง
อ๋อนี่คือต้นตำรับกล่องแดง
ใช่ของเราคือกล่องแดง
นี่คือของคุณคนเดียวเลยใช่ไหมไอ้กล่องแดงในปัจจุบันเนี่ย
ของผมคนเดียวครับตั้งนานแล้วครับผมทำมาตั้งนานแล้วกล่องแดง
แล้ว
Okay.
แต่พี่งงมากเพราะเมื่อก่อนเนี่ย คือของที่เป็นของอย่างเงี้ย
ครับ
ที่จะไปติดตั้งเคยถามนะที่บ้านพี่เมื่อก่อนมีมังกร
ครับ
อ่ะตัวเก่าตัวที่ยังไม่มี
ครับ
power
ครับ
บอกพี่สองหมื่นบาท
<laughs> ก็ประมาณนี้เพราะว่าสมัยก่อนคือยังไม่ค่อยได้ออกกระจายตลาดเยอะเขาก็มาซื้อเราไปขายอีกที
ก็แสดงว่าไอ้สองหมื่นบาทนี่คือของเธอ
ก็ของเราเนี่ยแหละเราขายราคานี้มาเป็นยี่สิบปีแล้ว
ไม่ขึ้น
ก็คือโอ้ยราคานี้ตั้งนานแล้วคือสินค้าวัตถุดิบขึ้นแต่เราไม่ขึ้นแล้วก็กัดฟันให้ลูกค้าราคาเดิมไป
บางคนไม่เข้าใจนะครับปั๊มทำไมต้องต้องบางคนไปซ่อมคิดว่าถูกกว่าผมบอกเลยนะซ่อมปั๊มเนี่ยมีสี่ห้าพันนะแล้วไม่จบด้วย
ครับ ครับ ไม่จบไม่จบ
ยังไงก็ยังไงก็หยด
กระปุกกระปุกซ่อมก็ไม่จบเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลเพราะแกนมันสึกไปละ
ใช่ไหม อืมอืม
แกนมันสึกไปละนะครับแกนมันสึกคุณเปลี่ยนซีลใหม่ไปมันหลวมอ่ะมันยังไงก็ใช้ไม่ได้ยังไงก็รั่วผ่านไประยะเวลาหนึ่งก็รั่วเปลี่ยนใหม่เถอะครับ
อืม อ่ะฮะ แต่ บางคนเขามีเขารู้สึกว่ารถเขาเก่ามากเนี่ยแต่ที่ที่อ้ำพูดรุ่นไปเนี่ยเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้
จะเก่าแค่ไหนก็ขอให้ตรงถูกรุ่น
ถูกแจ้งรุ่นมามังกรไมตี้บิ๊กเอ็มไซโคนสตาร์ด้ารุ่นอะไร
อืม อืม
แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หกคานแข็งรถเข้าป่า
อืมอืมอืม อืม
คาริเบียนซูซูกิคาริเบียน
เดี๋ยวนะแอล เอ็นทำด้วยโอ้โห
มีมีทำหมดอะฮีโร่ก็ทำ แอล เอ็น ห้าหกก็ทำมีมี
คาริเบียน
มีทำ เอส เจ สี่ สี่หนึ่งสาม มีทำนะครับมีหมดอะ
อืม อันนี้นิดนึงเขาไม่ได้บอกผมบอกให้
ครับ
ถ้าคุณจะแปลง
ครับ
รถที่คุณแปลงช่วงล่างมาสารพัดอย่างคุณมามองได้เลยว่าคุณอยากได้รุ่นไหนคุณเทียบรุ่นได้เลย
ครับ
คือพูดง่ายเอามาดัดแปลงได้
ครับ
นะครับแล้วก็ตามนี้โทรมาได้เลยนะ
ได้ครับมีเบอร์โทรติดต่อ Facebook อ่า
ตามเพจตามเฟซเนี่ยคือ
Facebook ซีแอล
ถ้าของแท้ต้องเป็นยังไงคนตามกี่คน
อะไรยนต์ แปดแสนสี่หมื่นคนครับ Facebook ผม
ถ้าไอ้
ซี แอล อะไรยนต์
แล้ว ซี แอล อะไหล่ยนต์ไม่มีการทักไปก่อนนะครับอันนี้คือข้อสำคัญ
ครับครับถ้าทักไปมิจฉาชีพครับ
มิจฉาชีพนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับลูกค้าต้องทักมาครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ